สวัสดีชาวเมษค่ะดวงความรักประจำวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Death นะคะกลับหัวส่วนเขาได้เป็น Justice นะคะ ไพ่ทั้งสองใบเนี่ยขึ้นมากลับหัว ปัญหานะคะ ความไม่เข้าใจกันนะคะ อุปสรรคต่างๆในชีวิต ช่วงนี้ก็ยังคงต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะ ยังไม่มีจุดเปลี่ยนหรือว่า transformation อะไร ไพ่ Death ยังกลับหัว Justice ที่กลับหัวของเขาก็หมายถึงใน ฝั่งของเขาก็รู้สึกว่ายังไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ หรือว่าไม่สามารถจะให้ความยุติธรรมหรือว่าความชัดเจนได้ในตอนนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยพลังงานของไพ่ Oracle ทั้งสองใบ บอกเราว่าเป็น True Love นะคะ แล้วก็ไพ่ Yes สิ่งต่างๆในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะดูยากลำบากนะคะ แต่พื้นฐานของความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความจริงใจนะคะ แล้วถ้าคุณสองคนเลือกที่จะไปต่อมันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะคะ แต่ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีความอดทนนะคะ